งานเนี้ยงานใหญ่มากเลยนะคะ
งั้นเราเริ่มค้นกันเลยดีกว่าไหมคะ
พี่ว่าน่าจะอยู่ในห้องทำงานนี่แหละ
ผมว่าพวกคุณออกไปนั่งรออยู่ด้านนอกก็ได้นะครับ เพราะว่าในเนี้ยฝุ่นมันเยอะครับ
สาธุเจ้าค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ผีบ้านผีเรือนทั้งหลายดลบันดาลช่วยลูกด้วยเถอะนะคะ ขอให้โปรเจกต์ที่ลูกจะได้ไปคุยเนี่ย ผ่านไปด้วยดี แล้วก็ขอให้ลูกค้ายอมเซ็นสัญญาให้ลูกด้วยเถอะนะคะ สาธุ ขอให้ท่านได้ยินสิ่งที่ลูกขอด้วยเถอะนะคะ
จ๊ะเอ๋ทำอะไรอยู่จ้ายูมิ
พอดีว่ายูมิขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โปรเจกต์เนี้ยผ่านไปด้วยดีค่ะ
อืม ยังไงพี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ยูมิประสบความสำเร็จด้วยนะจ๊ะ
หนูก็ขอบคุณพี่มากๆนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยอยู่ข้างๆหนูตลอด
ก็เราเป็นแฟนกันอยู่แล้วนี่
งั้นเดี๋ยวยูมิขอตัวไปก่อนนะคะ
ฮัลโหล ปลาเหรออืมปลาที่รักของพี่ตอนเนี้ยบ้านเป็นของเราแล้วรีบๆมานะ จ้าที่รักโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน ไป นั่งเลย
อืมพี่เอ็ดคะ แฟนพี่เอ็ดเนี่ยไปทำงานแล้วแน่นะคะ
ก็บอกแล้วว่าเขาไปทำงานแล้ว ทางสะดวก บ้านเนี้ยเป็นของเราแล้ว
ค่ะ เออพี่เอ็ดคะอย่าลืมเรื่องที่เราคุยกันไว้นะคะ ที่พี่บอกว่าแฟนพี่เนี่ยมีเงินเก็บเยอะแยะเลยอะ หรือว่าเราจะเริ่มค้นกันวันนี้เลยดีคะ
พี่ว่าเอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่านะ เพราะว่าวันเนี้ยยูมิเขาคงกลับบ้านเร็ว พรุ่งนี้เขาจะมีประชุมทั้งวันเลยแหละ
อ๋อ ก็ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเริ่มค้นหาสมบัติกันเลยนะคะ ทีเนี้ยเราจะได้สบายกันสักที
ได้เลยจ้าเราจะได้ไปสร้างชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
ดีค่ะ
ทางสะดวกแล้ว
พี่แอดเดี๋ยววันนี้ยูมิไปทำงานก่อนนะคะ
อืม วันนี้แฟนพี่สวยจังเลยแสดงว่าจะต้องออกงานใหญ่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะพอดีว่าวันนี้ยูมิมีประชุมกับลูกค้ารายใหญ่ งานเนี้ยงานใหญ่มากเลยนะคะ อาจจะกลับเย็นๆ
อืมยังไงตั้งใจทำงานพี่เป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะ งั้นยูมิไปทำงานก่อนนะคะ
ขับรถดีๆล่ะ
ค่ะ
โอ้โหปลาไม่มาสักทีนึงเนี่ย มาช้าตลอด
มาแล้วค่ะ
โอ้โหปาทำไมเพิ่งมานี่ให้พี่รอเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยอ่ะ หืม
ก็รถมันติดนี่คะ
หืม
ว่าแต่
โอ้โห
ไหนล่ะคะที่เก็บสมบัติของแฟนพี่อะ
พี่ว่าน่าจะอยู่ในห้องทำงานนี่แหละ
งั้นเราเริ่มค้นกันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้ได้ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มค้นกันตรงนี้เลยไหม
ได้ค่ะ
อืมไปเลยเร็วเร็วเร็ว เก็บเก็บนี่น่าจะมีหรือเปล่าเนี่ย
อาหารมาส่งครับ
อะไรวะ
มีใครอยู่ไหมเนาะ เออเอาอาหารมาส่งครับ อืมอยู่เปล่าเนี่ย
โอ้ว่าไงครับ
เอาอาหารมาส่งครับ
พี่เอ็ดสั่งอาหารมาเหรอคะ
เปล่าไม่ได้สั่งอ่ะแล้วปลาสั่งหรือเปล่า
ปลาก็เปล่านะคะ นี่คุณ เราไม่ได้สั่งอาหารพวกนี้นะคะ
อ้าวจะไม่สั่งได้ยังไงล่ะครับเนี่ยผมก็มาตาม จี พี เอส เลยนะ โอ้แบบนี้ผมก็เสียเงินเองสิครับเนี่ย
เฮ้ยหรือว่ายูมิเป็นคนสั่งให้พี่ เอางั้นถ้างั้นก็เอามา
ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
โอ้โหทำไมมันแพงอย่างนั้นน่ะ
อ้าวก็ตามที่คุณสั่งไงครับ แล้วบ้านคุณเนี่ยก็อยู่ตั้งไกล ทั้งค่าอาหารทั้งค่าส่งมันก็ต้องบวกเพิ่มเป็นธรรมดาแหละครับ
โอ้ยพี่เอ็ดรีบๆจ่ายเขาเถอะค่ะเสียเวลาคุยกับมันทำไม
มีสแกนไหมครับ
เออ สแกน
สแกนไงโทรศัพท์อะมีไหม
อ๋อมีมีมีครับ
โอ้จริงเลย
เออ ว่าว่าแต่ว่ามันทำยังไงครับช่วยทำเลย
อ๋อทำไม่เป็น โอ้ย Messenger ตกยุคแล้ว นี่กดอย่างนี้นี่กดนี่
อ๋อ
ปุ๊บมาบาร์โค้ดมาปุ๊บ
ครับ
อ่าเรียบร้อยเอาถูกต้องนะครับ
ครับผม
โอ้โห
เอาแล้วของล่ะ
อ๋อโทษทีครับ
ลืมลืมของ
ไปค่ะพี่
เยอะแยะเลย
รีบไปค้นของต่อดีกว่า
เจอไหม
เจอเลยค่ะ พี่เอ็ดคะเราก็หาจนทั่วห้องเลยนะปาว่าไม่น่าจะอยู่ในห้องนี้หรอกค่ะ
อืมพี่ก็หาไม่เจอเหมือนกัน พี่ว่ามันน่าจะอยู่ในห้องนั่งเล่นเมื่อกี้นี้แหละ เราอาจจะค้นหาไม่ทั่วก็ได้
น่าจะใช่ค่ะงั้นเราไปห้องนั่งเล่นกันค่ะนะคะ
เป็นยังไงบ้างพลอย เรียบร้อยไหม
อ้าวคุณยูมิ แล้วเอกสารงบประมาณล่ะคะ
โอ๊ย ตายแล้ว ฉันลืมไปเลย สงสัยลืมเอามาแน่เลยอะ
โอ้ยลูกค้านัดประมาณบ่ายสามโมงด้วยอะค่ะ
เอ่อ ยังพอมีเวลา งั้นเดี๋ยวฉันจะรีบกลับไปเอาที่บ้านก่อนเอ่อคุณพลอยช่วยรับหน้าแทนฉันก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะพลอยรับหน้าเองนะคะคุณยูมิรีบมานะ
ได้ค่ะ ฉันรีบมานะคะ
ค่ะค่ะ
พี่เอ็ดคะ พี่เอ็ด
ว่าไง หืม
ลิ้นชักอันเนี้ยค่ะมันล็อกไว้อะเปิดไม่ออกปาว่ามันต้องอยู่ในนี้แน่นอนเลยค่ะ
เฮ้ย พี่ลองดูดิ เฮ้ย เฮ้ยจริงด้วย เฮ้ยข้างล่างเปิดออกแต่ข้างบนเปิดไม่ออก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราต้องไปหากุญแจแล้วก็ออกมาไข
โอ้ยใครเขาจะบ้าทิ้งกุญแจไว้ล่ะคะปาว่างัดเลยดีกว่าค่ะ
งัดเลยเหรอ
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปหาของมางัดค่ะ
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
โอ๊ยใครมาอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยตลอด
สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
อ๋อ ผมจะมาซ่อมแอร์ครับเห็นมีคุณผู้หญิงเนี่ยโทรมาบอกให้ผมมาซ่อมแอร์ครับ
พี่เอสปาว่าแฟนพี่อะเป็นคนโทรแน่เลยอะ
เฮ้ยจริงเหรอ เอาเอาถ้างั้นเข้ามาก่อน
ครับครับ
อ่ะเชิญครับ
เอาไงดีอะพี่เอส
เฮ้ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ช่างแอร์ซ่อมเสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปค้นต่อ
ค่ะ
งงมากเลยอะไรวะ
นี่ นายช่างแอร์ซ่อมเสร็จหรือยังเนี่ยซ่อมนานเป็นชั่วโมงแล้วนะ
โอ้ก็แอร์มันเสียหลายจุดครับ ผมว่าพวกคุณออกไปนั่งรออยู่ด้านนอกก็ได้นะครับเพราะว่าในเนี้ยฝุ่นมันเยอะครับ
ไม่ฉันจะรอในนี้แหละ แกรีบซ่อมให้เสร็จไวๆเลยนะ
พี่เอส นี่มันอะไรกัน ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ยูมี่มาได้ยังไงอ่ะไหนบอกว่ากลับเย็นไงอ่ะ
พี่ทำอย่างนี้ทำไม ฉันไม่อยู่บ้าน พี่เอาคนอื่นมาค้นข้าวของที่บ้านฉันเลยเหรอ
รู้แล้วก็ดีจ้ะ แต่ฉันเนี่ยไม่ใช่คนอื่นนะ ฉันอะเป็นเมีย
เมียเหรอ ถ้าเมีย งั้นก็เชิญพวกคุณสองคนเก็บข้าวของออกจากบ้านฉันได้แล้วค่ะ หรือจะต้องให้ฉันแจ้งตำรวจ
โอ้ยูมิใจเย็นๆพี่ขอโทษนะ
ออกไป
ไปค่ะเขาไล่แล้วไปค่ะ ไปค่ะพี่เอส
ไม่อยากไปอ่ะ
ไปค่ะ มาค่ะ
เออแอร์ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เออถ้ายังไงผมขอตัวก่อนนะครับ
เท่าไหร่คะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมซ่อมให้ฟรีครับว่าแต่ว่าไม่รู้ว่ามีข้าวของอะไรเสียหายหรือเปล่า ช่วยตรวจเช็คก่อนด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอตัวครับ
เอ๊ะ ทำไมวันนี้มีช่างมาซ่อมแอร์ด้วยอะ แอร์ก็เพิ่งล้างไปนี่ ก็ไม่ได้พังนะ แต่ทำไมช่างแอร์คนเมื่อกี้หน้าตาคุ้นๆจัง ทวด